นี้วันนี้เรื่องร้อนแรงและเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันตลอดทั้งวัน
ทั้งวันจริงๆ
ทั้งวันจริงๆก็คือพี่ปูกนกวรรณ เล่าทวนกันแบบนี้เรื่องย่อๆคนกลับมาสนอกสนใจพี่ปูกนกวรรณก็ต้องยอมรับว่าเพราะอาเด๋อดอกสะเดาป่วย
ค่ะ อืม
อาเด๋อดอกสะเดาเป็นที่ทราบกันดีนะครับอายุเจ็ดสิบสี่ปีเส้นเลือดในสมองมีปัญหาภาวะเส้นเลือดก้านสมองแตกอยู่สองครั้ง
ค่ะ
รักษากันไปเจาะคอรักษาเพื่อป้องกันอาการแทรกซ้อนเรื่องอาการเนี่ยช่วงนั้นที่ป่วยเราก็จะเห็นตัวละครผมขอใช้คำนี้ก็คือลูกสาว
ค่ะ
เปิ้ลณภัทรเปิ้ลณภัทรเนี่ยก็มีความเคลื่อนไหวในโซเชียลรวมถึงนักข่าวได้ไปเจอตัวเป็นๆกันในงานคอนเสิร์ตระดมทุนช่วยเหลืออาเด๋อซึ่งจัดโดยอาเป็ดเชิญยิ้มและคณะนี่
ค่ะ
น้องเปิ้ลณภัทรลูกสาวอาเด๋อ
เนี่ยคนนี้ ลูกสาว อาเด๋อกับอดีตภรรยา
คือตอนนี้ก็ต้องใช้คำแบบนี้นะพี่บุ๋ม
ค่ะเนี่ยอันนี้แหละ
อดีตภรรยาหรือจะภรรยา status ไหนคือเอาหลักการก่อนพี่บุ๋ม
อืม
ตอนนี้พี่ปูกนกวรรณพูดว่าทะเบียนสมรสกับอาเด๋อเนี่ยไม่มีแน่ๆ
ไม่มี
แต่แม่ของเปิ้ลณภัทรเนี่ยถ้าในเชิงนิตินัยเนี่ยยังไม่ทราบข้อมูล
ค่ะ ค่ะ
แต่แม่น้องเปิ้ลเนี่ยหรือภรรยาอาเด๋อ
ค่ะ
คบกันมาเนี่ยสองพันห้าร้อยยี่สิบกว่าๆนะ
อืม
สองพันห้าร้อยยี่สิบสองนะถ้าข้อมูลถ้าจำไม่ผิดเนี่ย
ค่ะ
คือที่นี้ช่วงรักษากลับมาภาคปัจจุบันก่อนคือปูกนกวรรณอายุหกสิบเนี่ยคือเท่าที่ภาพปรากฏ
ค่ะ ก็ร่วม ทุกคนจะทราบตอนนี้ตัวเลขคือคืออยู่ด้วยกันมา ยี่สิบเก้า ปี
อ่า
นะถือว่านานนะคะแกแต่หลายคนก็มีคำถามเกิดขึ้นแน่นอนเพราะว่าทั้งคู่เป็นคนในวงการบันเทิง
ใช่
นะพอคนนึงป่วยและอีกคนหายไปก็ต้องมีคำถามเกิดขึ้นว่าแล้วพี่ปูหายไปไหน
คือตอนนั้นน่ะเราก็มีคำถามอยู่ในใจ
อืม
อาเด๋อป่วย
อืม
พี่ปู
ไม่โพสต์อะไรเท่าไหร่
เออมันก็มีแต่ได้แต่คิดได้แต่คิดแล้วก็สงสัย
ค่ะ อืม
คือด้วยอาการป่วยอาเด๋อเนี่ยค่อนข้างหนักเราก็เลยไม่อยากไป
ใช่ไปอะไรกับพี่ปูมากเราก็คิดว่าพี่ปูอาจจะรู้สึกหนักในการดูแลผู้ป่วยหรืออะไรก็ตามแต่การโพสต์ของพี่ปูมีอะไรแปลกๆถ้าย้อนความแล้วจำได้
ใช่
อย่างเช่นไปหามุมที่พักใจ
ตัดพงตัดพ้อ
อะไรแบบนั้นนะคะซึ่งแน่นอนค่ะรวมถึงตลอดเวลาที่อาเด๋อล้มป่วยนะคะ status คือแบบแนวตัดพ้อยังไม่พอนะคะกระแสถามเลยค่ะทอดทิ้งอาเด๋อในยามที่ลำบาก
หรือเปล่า
อ่ะ
หรือมันมีเหตุผลอื่นใด
จนกระทั่งมี status ล่าสุดนะคะที่นักข่าวท่านหนึ่งเขียนแล้วมีความว่าปูต้องออกมารีบพูดเรื่องนี้ไม่งั้นคนจะเดากันไปต่างๆนานาปูก็อยากจะรีบพูดค่ะเพียงแต่ว่ารายการมีคิวอัดวันที่สิบกุมภาพันธ์ค่ะเลยต้องรอแค่โทรคุยกับพี่อ้อยปูก็น้ำตาแตกแล้วค่ะ
พี่อ้อยนี่คือพี่อ้อย
พี่อ้อยชอต
นภาพร
อ่ะ
อ่าพี่อ้อยขับไฟเดย์
ใช่
นะแล้วก็วันที่สิบนะวันนี้นะที่เขาชี้แจงบอกเนี่ยวันเนี้ยก็จะคำถามจากสังคมจะได้ถูกชี้แจงจากปากของปูกนกวรรณ หลังเดินทางมาอัดเทปรายการบันทึกเทปนะครับไฟเลขับไฟเดย์โชว์
อืม
จบรายการตามนัด
ก็นักข่าวก็ไปถามกันแหละนะคะไปรุมถามนะคะก็เปิดใจทั้งน้ำตาค่ะคุณผู้ชมว่าตัดสินใจสิ้นสุดชีวิตคู่ ยี่สิบเก้า ปีกับอเด๋อแล้วสาเหตุเพราะเจอมากับตา ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนปีที่แล้วค่ะคุณผู้ชม
ครับ
นะคะอเด๋อดอกสะเดาเนี่ยมีโลกใบที่สองผู้หญิงที่มานอนเฝ้าอยู่ข้างเตียงที่ศูนย์พักพิงผู้ป่วยวันนั้นปูเปิดประตูเข้าไปในห้องผู้ป่วยพบผู้หญิงคนนั้นซึ่งเป็นคนที่ปูเคยเห็นรูปและเคยโทรศัพท์มาที่บ้านขอพูดสายกับอเด๋อเมื่อ ยี่สิบเก้า ปีที่แล้ว
แสดงว่าจำได้แม่นเลยนะ
ตอน จำได้แม่นจำหน้าได้
ยี่สิบเก้าปีเนี่ยคนนี้เคยโทรมา
จำหน้าได้ด้วย
เออ
นะตอนนั้นปูก็ถามอเด๋อว่าผู้หญิงคนนี้ใครอเด๋อบอกแค่ว่าเป็นคนที่เคยทำงานด้วยไม่มีอะไรทั้งนั้นตนก็คิดว่าทุกอย่างมันจบลงไปแล้ว แต่กลับมาเจอผู้หญิงคนนี้อีกทีหนึ่งที่
แต่ เมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา
ศูนย์พักพิงค่ะโดยฝ่ายหญิงพูดใส่หน้าปูว่าที่ผ่านมาต้องขอโทษด้วยนะไม่โกรธกันแล้วเนอะแก่ๆกันแล้วนั่นแหละก่อนที่อเด๋อจะผายมือให้ผู้หญิงคนนั้นออกไปจากห้อง
ผมว่าอาเด๋อคงทั้งทั้งที่ป่วยอ่ะคงคงต้องจัดการอะไรอาจจะไม่สะดวกก็
ค่ะ
ออกไปก่อน
อ่าไม่ไม่
ให้ผู้หญิงคนนั้นออกไปก่อน
อ่าออกไปก่อนขอคุยกับปูก่อนอะไรอย่างนี้
อืมอืม
นะคะปูก็เลยคุยเรื่องลูกให้อเด๋อฟังนะคะจากนั้นปูก็ร้องไห้ออกมาบอกกับอเด๋อไปว่าคุณทำอะไรกับปูไว้คุณรู้อยู่แก่ใจนะ ขอให้หายเร็วๆนะแต่ปูไปแล้วนะ และนี่คือคำบอกเลิกจากปูถึงอเด๋อและการเจอหน้าอเด๋อเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ
คือพูด คือ ชีวิตเนี่ยมันยิ่งกว่าละครนะพี่ คือคือผู้หญิงคนหนึ่ง ถ้าตามที่พี่ปูบอกเคยเคยเคยเหมือนพยายามโทรมายี่สิบเก้าปีที่แล้ว
อืม
ไม่มีอะไรคนทำงานรู้จักกันเฉย
ค่ะ
ๆในภาคสังคม วงการบันเทิงที่ทราบกันโดยทั่วไปคู่ชีวิตที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขคือปูเด๋อ
อืม
ลูกชิ้นหมูปูเด๋อหรืออะไรคนก็จะรู้จักแบบนี้ ยามป่วย ใจอ่ะสามีตัวเองป่วยพี่บุ๋มสโตรกเส้นเลือดก้านสมองแตกมันไม่ธรรมดาใจมันก็ไป
อืม ค่ะ
ส่วนหนึ่ง ฉันเดินฉันจะไปเยี่ยมผัวฉันเนี่ย
อืม
มีผู้หญิงอีกคนหนึ่งเฝ้าอยู่อ่ะ ผู้หญิงคนนั้น ก็ด้วยเหตุผลอะไรก็สุดแล้วแต่แก่ๆกันแล้วเนอะที่ผ่านมาเอา
มันมันง่ายอย่างนั้นเลยเหรอ
อันนี้ในในในมุมในมุมต้องฟังความให้รอบคือผู้หญิงคนนั้นก็อาจจะไม่พูดนะอันนี้ก็ต้องออกตัวกันให้ล้อปัดเลย
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าอ่า ค่ะค่ะค่ะ
คือถ้าฟังมุมพี่ปูเนี่ยคือแบบนี้แต่ถามว่า เรื่องราวทั้งหมดถ้าเป็นพี่ปูเป็นพี่บุ๋มพี่บุ๋มจะฉันจะตรงนั้นคงวิ้งอ่ะ
โอ้วิ่งก็วิ่งอีกค่ะวิ่ง
ผัวก็
วิ่งวิ่ง
เด๋อก็ป่วยอยู่
วิ่งแล้วสองคนต้องวับด้วยนะ
อุ้ยแต่ไม่แต่แต่แต่อารมณ์ตรงนั้นนะ
ไม่ไงมันแล้วแต่คนไง
ไม่แต่เด๋อป่วยเลยนะ
ไม่รู้ผมไม่สนป่วยเป็นป่วยอะแต่ตายอะ
โอ้
ซ่อนมาได้ยังไงยี่สิบเก้าปีแล้วสังคมรับรู้หมดอ่ะอันนี้คือสไตล์ผมเข้าใจใช่ป่ะอันนี้คนละคนกันแต่พี่ปูคงคงด้วยความที่อายุเยอะแล้วแล้วก็คงจะเหนื่อยอะไรหลายต่อหลายอย่างแล้วคงจะช็อกด้วยแหละด้วยอารมณ์นั้นมันก็แล้วแต่ทางออกของแต่ละคนไม่เหมือนกันคือ
อ่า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  ต้องมีชาชาบ้างอะ
แต่แต่ชาแล้วตัดขาดนะเห็นไหม
ไปแล้วนะ
ชาเออชาปุ๊บแล้วตัดขาดเลย
ขอให้หายเร็วๆนะ
ขอให้หายเร็วๆนะปูไปแล้วนะเออก็ตัดเลยนะก็ทำเป็นเล่นไป
ตัดเลย อันนี้คือไออารมณ์หรืออะไรอย่างพี่บุ๋มอาจจะคนละสไตล์แต่ไอตัดเนี่ยตัดแน่ๆ
อ่ะ แต่ตัดทั้งคู่เห็นไหม
อ่ะตัดทั้งคู่
อ่ะ
แต่ทรงจะออกยังไงอันนี้อีกเรื่องหนึ่ง
ใช่
อ่าสีสันจะเป็นยังไงอันนี้อีกเรื่องหนึ่งก็ร้องไห้ออกมาอย่างที่บอกไปนะครับก็คำสุดท้ายที่พูดกันก็นั่นแหละช่วงพฤศจิกายนปีที่แล้ว
อืม แต่พี่ปูเขาเล่าต่อนะว่าไม่ได้จดทะเบียนสมรสกับอเดอนะ
อืม
แต่สำหรับคนนั้นปูไม่ทราบว่ามีทะเบียนสมรสด้วยกันหรือไม่
อ่า
แต่สิ่งที่เสียใจที่สุดก็คือผู้หญิงคนนั้นคบกับอเดอมาก่อนปูด้วยซ้ำ
ก็
วิเคราะห์สิ
คือ คือเรื่องครอบครัวเนี่ยไม่ไม่ไม่ค่อยอยากวิเคราะห์แต่ถ้าถ้าถ้าเป็นไทม์ไลน์แบบนี้
อืม
อ่ะผมพูดภาพรวมแล้วกัน สุภาพบุรุษหรือสุภาพสตรีก็ได้เดี๋ยวนี้ไม่มีเพศหรือจะ แอล จี บี ที อะไรก็ได้ ถ้ามันเป็นเหตุการณ์คบซ้อนจริงๆซ้อนมาได้ยังไงยี่สิบกว่าปี คือถ้าในแง่มุมบริหารจัดการนะนะ ทำยังไงอ่ะ
โอ้ แต่งก็คือคือมีทะเบียนสมรสกับคนนี้
มีทะเบียนยังไม่รู้
อ่ะ
พี่ปูเนี่ยไม่มีแน่ๆ
ว่าตอนหลังตอนหลังเฉลยตอนหลังเฉลยอ่ะตอนหลังเฉลยว่ามีทะเบียนสมรสกับคนนี้
อ๋อตอนหลังเฉลยอ่ะอืม อืมอืม
เจอกันมาก่อนจู่ๆพี่เต้นดังขึ้น
เออ
อ่ะพี่เต้นดังขึ้นพี่เต้นเข้าสู่วงการบันเทิงเป็นนอกเหนือจากพิธีกรและเป็นพิธีกรยอดเยี่ยมแห่งปี
อืม อืม
ผู้หญิงเข้ามาหรือได้เจอใครสักคนหนึ่งแต่คนนั้นก็ไม่รู้ไงว่าพี่ปูมีบุ๋มอยู่แล้วไอ้ว่าว่าว่าพี่เต้นมีบุ๋มอยู่แล้วถูกป่ะ
นี่ อืมอืม
ก็ไปคบกันเพราะอ่ะโอเคอาจจะเจอกันในวงการสนิทชิดเชื้อกันหรืออะไรกัน แล้วสังคมก็รับรู้อ่ะ แต่คนที่จดทะเบียนแล้วอยู่บ้านยังไม่ดังคือสมัยนั้นเนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่ามันมีความคาบเกี่ยวของความเป็นดารา
อืม ใช่ถ้าถ้า
อีกด้วยนะ
ถ้าย้อนไปยี่สิบเก้าปีสามสิบปีเอากลมๆอ่ะ
ต้องปิด ส่วนมากจะปิด
ทีนี้คือคือพี่ปูเขาก็แบบ ถ้าพูดกันง่ายๆนะถ้าสมมุติดูละครฉันนึกว่าฉันมาเป็นที่หนึ่งอ่ะ
เอาก็สังคมรับรู้ขนาดนั้นน่ะแล้ว
แล้ว ถูกแล้วสุดท้ายมาพฤศจิกาปีที่แล้วเฮ้ย ฉันเป็นคนที่มาที่หลังได้ยังไงวะเนี่ย
ใช่
ไม่รู้ตัวเลยแล้วก็ไม่มีใครรู้
อืม
เรายังไม่รู้เลย
เราก็ไม่เคยรู้
เอาก็เนี่ยเลยเป็นเหตุผลที่พักหลังเนี่ย หลายคนก็จับสังเกตย้อนกลับไปเราก็คิดและก็สงสัยเฮ้ยทำไมไม่มี
อืม อืม
พี่ปูไปดูแลอเด๋อ
อืม
จน อันเนี้ยข่าวเริ่มมากระทบและเริ่มลือว่าเฮ้ย ปู
ไม่ดูแล
ไม่ดูแลนี่ว่าเอาอันนี้ยิ่งเจ็บ
อืม อืม
ทั้งๆที่ตัวเองก็เจอไอ้เรื่องอะไรที่มันพูดไม่ได้
อ่าอ่าอ่า เดินเข้าไปไม่ได้แล้ว
ทีนี้ไอ้ประเด็นที่พูดไม่ได้เนี่ยถามสาเหตุนะ
อืม
ก็มีข้อมูลล่าสุดมาเนี่ย
ใช่
ว่าทำไมเนี่ยไม่ยอมพูดเขาบอกสาเหตุที่พี่ปูไม่ยอมออกมาพูดจนทำให้คนเข้าใจผิดคิดว่าพี่ปูเป็นคนทิ้งอเด๋อ
ดูแลไม่ได้ อืม
เพราะ ความเป็นองค์รวมของเด๋อดอกสะเดา
อืม
มันค้ำคออยู่ ก็พูดง่ายๆ เกิดเหตุแล้ว ผมใช้คำว่าเกรงใจได้ไหม
เกรงใจชื่อเสียงบาร
อาเด๋อดอกสะเดาอ่ะ
ชื่อเสียงบารมี สิ่งที่เป็นอาเด๋อดอกสะเดามานาน
ค้ำคออยู่
อืม
นะภาพลักษณ์ของอาเด๋อดี คนรักเขาเยอะ ตั้งใจไว้ตั้งแต่ตอนแรกว่า ไอ้เรื่องที่ฉันไปเจอมาเมื่อเดือนพฤศจิกา ไอ้เรื่องยี่สิบกว่าปีก่อนที่พยายามโทรศัพท์มาหาแล้วจะคุยกับอาเด๋อ
อืม
ขอให้ความลับเนี้ยตายไปกับปูซะเถอะ ตอนแรกตั้งใจอย่างนั้น
เอ้ยตายก็ก็ตายไปกับเขาดีกว่า ก็ใช้คำนี้ตายไปกับเขาก็อาเด๋อตายไปก็ให้
เออ เออตายไปกับอาเด๋อเลย
เออ นะคือยอมกลืนเลือดอะว่างั้นเถอะนะคะ
อ่ะ
แต่ที่ผ่านมาเนี่ยจ่ายไป สองแสนกว่าบาทเป็นค่ารักษาตัว แต่จะให้ปูไปยืนข้างเตียงโดยที่มีเมียสองคนยืนอยู่น่ะคงไม่ใช่
อืม
ที่ผ่านมาอาเด๋อเป็นคนดูแลปูเวลากลับจากเล่นตลกก็หุงข้าวทำอาหารให้กัน แม้ว่าจะใช้ชีวิตด้วยกันมาแต่อาเด๋อไม่เคยให้เงินเดือนปูเลย
อืม
ปูเป็นคนจ่ายค่าใช้จ่ายในบ้าน ค่าน้ำ ค่าไฟ รวมถึงเงินทำธุรกิจลูกชิ้นหมูปูเด๋อก็เป็นเงินปูทั้งหมด อยู่ด้วยกันมา ยี่สิบเก้า ปีอาเด๋อไม่เคยซื้อของแบรนด์เนมให้ จริงๆก็เคยคิดเหมือนกันว่าที่ผ่านมาตัวเองเป็นแค่คู่ชีวิตหรือแค่ม้าใช้ พี่เต้นอธิบาย ม้าใช้
ม้าใช้ในภาษาจีนเนี่ยคุณผู้ชม เบ๊
อืม
เบ๊คือม้า
ไม่ถูกใช้งานเฉยๆ
ม้าใช้
อืม ไว้แบบจะควบไปไหนจะทำอะไรจะเดินทางยังไง ก็ใช้อย่างนั้น
ม้าศึกม้าใช้ม้าอะไรก็แล้วแต่ก็ใช้กันว่ากันไปก็ใช้งานน่ะ
ใช้จนตายไป อืม ค่ะ บอกว่าบทเรียนครั้งนี้สอนให้ปูต้องรอบคอบกว่านี้
อืม
เคยคิดเสียดายเวลา ยี่สิบเก้า ปีที่ใช้ชีวิตคู่กันมา
อืม
แต่มาคิดใหม่ ถ้าเราเลิกกับเขาก็จะไม่ได้ลูกสาวคือน้องปลายคนนี้เกิดมา มันแลกกัน
อืม
แม่โอเค ไม่เป็นไร เจ็บแป๊บเดียว
พี่ปูเขาก็ยังเล่าว่าก่อนที่อาเด๋อจะย้ายไปอยู่ที่ศูนย์ดูแลพักพิงผู้ป่วยเนี่ย
ค่ะ
พี่ปูก็บอกก็เป็นคนดูแลอาเด๋อด้วยตัวเองกับลูกสาวน้องปลายเนี่ยแหละทำทุกอย่างเช็ดเนื้อเช็ดตัวซักชั่นดูดเสมหะปั่นอาหารสี่มื้อ ยกอาเด๋อมันต้องมีพลิกตรงพลิกตัวขยับเวลานอนโอ้โหปวดหลัง
อืมอืมอืม เช็ดเออเช็ดเชียว่างั้นเถอะ
ปวดมือปวดโอ้โหปวดร่างกายต้องไปรักษานะการพยุงผู้ป่วยยกตัวผู้ป่วยเนี่ยโอ้โหมันมัน
อืม ค่ะ แล้วแล้วต้องเข้าใจว่าพี่ปูตัวจริงตัวเล็กนะคะ
อ่ะใช่
พี่ปูตัวจริงตัวเล็กค่ะ แล้วอาเด๋อจะตัวใหญ่กว่าเยอะเลยนะคะ
อืม นะ
แล้วก็ช่วงที่พี่ปูเนี่ยเข้ารักษาตัวเนี่ยนะคะ ญาติของอาเด๋อเนี่ยก็มาขออาเด๋อไปดูแล
อืม
ปูก็พร้อมนะคะ ตกลงอ่ะพร้อมให้เงินค่าดูแลครั้งละ หนึ่งหมื่น เลยนะอ่ะก่อนที่จะมารู้อีกครั้งว่าจริงๆแล้วอาเด๋อไม่ได้ไปอยู่กับญาติแต่ไปอยู่ศูนย์พักพิง
ครับ
คนที่ออกค่าใช้จ่ายคือเพื่อนในวงการ
อ่าปูก็กลับมาทำงานขายของไปเยี่ยมอาเด๋ออาทิตย์ละวันแล้วก็เจอเหตุการณ์ช็อกตอนไปเยี่ยมแล้วเฮ้ย
ไปเจออีกคนนึงที่น่าคุ้นมาก
อีกคนนึงไปอยู่ข้างเตียง
อืม
นะเรื่องสมบัติก็มีคนของครูปูกับเด๋อเนี่ยสร้างกันมาเนี่ยมันมีเรื่องที่ดินสี่ไร่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีพี่ปูยืนยันบอกอันเนี้ยซื้อด้วยตัวเองแต่ที่ชื่อเป็นอาเด๋อ เอ๊ะ ปูไม่เอานะสุดท้ายเนี่ยปูก็ไม่เอา
อืม
ยกให้อาเด๋อไปแล้ว แต่บอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนซื้อนะ
ใช่
อ่า นะ
เพราะเป็นใส่ชื่ออาเด๋อไปไง
ก็ ใส่ชื่ออาเด๋อไป
ค่ะ
ส่วนทรัพย์สินอื่นๆไม่รู้เลยว่ามีอะไรบ้าง แต่ไม่อยากได้อะไรเลย
อ่า ส่วนที่ปูโพสต์ทำนองว่าจะไปอยู่ต่างประเทศกับลูกสาว คือจริงๆแค่ไปรับปริญญาลูกสาว ไม่ได้ย้ายไปต่างประเทศนะคะ ปูทิ้งท้ายก่อนจะออกจากวงสัมภาษณ์ว่าวันนี้จะเป็นวันที่ปูกนกวรรณร้องไห้เป็นวันสุดท้ายค่ะ ไปฟังน้ำเสียงและสีหน้าแววตาของคุณปูกนกวรรณกันค่ะ
ปูเลิกกับพี่เขาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกาแล้วค่ะ เพราะว่าไปเจอโลกอีกใบที่เขาซ่อนไว้ ยี่สิบเก้า ปีมาเฝ้าอยู่ ที่ผ่านมาต้องขอโทษด้วยนะ ไม่โกรธกันแล้วเนอะ แก่ๆกันแล้ว พี่เด๋อเขาก็ทำแบบนี้กับปู แปลว่าอะไร ไม่ต้องมารักหรอกค่ะคุณ คนมาดูแลแล้วจะมารักเลิกอะไรล่ะ คุณทำอะไรกับปูไว้อะ คุณรู้อยู่แก่ใจ แล้วขอให้คุณหายเร็วๆนะ แต่ปูอะไปแล้ว แล้วปูก็แล้วปูเดินออก แล้วปูก็โทรหาลูกเลย ไป แม่เจอแบบนี้ ผู้หญิงเขาพูดกับแม่แบบนี้ ลูกก็ฮะ ลูกก็ฮะ แล้วปูก็บอกว่า ลูกรู้สึกยังไง ลูกก็ตอบว่า หนูก็ไม่อะไรนะคะแม่ เรื่องมันเกิดขึ้นแล้ว แต่หนูอยู่ข้างแม่เสมอค่ะ โอเค จบ ขอบคุณมาก ไปไปเรียนต่อได้ แต่แม่ไม่มาแล้วนะ เขาไม่มา เราก็ไม่พูดนะ ปูก็คิดว่า เดี๋ยวให้ความลับนี้นะ เดี๋ยวให้มันตายไปกับเขาเลย เราแค่เฟดเฟดตัวของเราเองออกมาทำไมถึงว่าปูไม่ดูแล ครั้งแรกเลยนะคะ ที่ปูโดนว่าไม่ดูแล ปูบอกว่าเบอร์โทรปูก็มี ตามเฟซได้นะคะ ปูโพสต์ไว้ พี่โทรมาถามก็ได้ว่ามันจริงไหม ปูจะได้เอาสลิปโอนเงินเนี่ยค่ะ ให้พี่ดูว่าตอนที่พี่เด๋อป่วยแล้วก็มาอยู่บ้านนะคะ ปูจ่ายให้พี่เด๋อไปอะค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยปูจ่ายไปสองแสนกว่าบาทนะคะ ปูเป็นเสาหลักของครอบครัวค่ะ ปูเป็นคนหาเงินเข้าบ้าน เลี้ยงดูพี่เด๋ออย่างดี เพราะพี่เขาไม่มีงานมา มาละมาหลายปีแล้ว ก่อนบ่ายคลายเครียดมีมากี่ปีคะ สิบกว่าปี ปูไม่เคยรู้เลยว่าเขาได้ตอนละเท่าไหร่ เพราะเขาก็ไม่เคยให้ คิดอยู่เสมอว่าคนจะไปอ่ะ ล่ามโซ่มันก็ไป มันเป็นความหวังดีมากกว่า รัก รักคง มีคนรักแล้วอะเราคิดย้อนกลับไปนะคะ พี่เขามี มีผู้หญิงอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็มายุ่งกับเราทำไมเนาะ เขามา เขามาจีบเราทำไม เขาเข้ามาในชีวิตเราทำไม เขาตัดโอกาสเราทำไมอย่างเงี้ยค่ะ มันใจร้ายมากนะ
อยู่กับพี่เด๋อมากี่ปีแล้วคะ
ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้าก็เท่ากับ ผู้หญิงคนนั้นเลย
เขามาก่อน
เขามาก่อนด้วย
เราอ่ะก็อยู่ด้วยกันมานานเราผ่านสุขผ่านทุกข์มามันก็มากมาย เรื่องดีๆที่เขาทำมันก็มีค่ะเพียงแต่ว่าเรื่องผู้หญิงแบบนี้มันเป็นสิ่งที่เราอ่ะรับไม่ได้ที่เขาสี่ไร่นะคะ เอ่อที่เขาเขาซื้อที่สุพรรณเนี้ยค่ะมันเป็นเงินปูนะคะมันมันเป็นเงินปูซื้ออย่างเงี้ยค่ะชื่อเขาปูยกให้เลยนะถ้าเราเลิกกับเขาไปตอนนั้นนะคะเราก็ไม่ได้ลูกถูกไหมคะ โอเคมันแลกอะ แบบนี้ช่างมันแม่เจ็บแป๊บเดียว
คือต้องให้เครดิต Club Friday Show นะ
ค่ะ
ที่ได้ตัวคือพี่ปูกนกวรรณเขาก็บอกด้วยแหละว่าจะไปพูดกับพี่อ้อยพี่ฉอด คือผมเชื่อว่าคนรอดูในมุมพี่ปูเนี่ยข้อเท็จจริงวันนี้ Club Friday Show ก็กรุณาไม่ได้กักไม่ได้เกิกอะไรให้สื่อมวลชนไปทำแล้วก็เผยแพร่ก่อนเลยเนี่ยถูกไหม
อืม
พี่อ้อยพี่ฉอดเดี๋ยวก็รอฟังแต่ตอนนี้ผมขอฟังพี่บุ๋มก่อน มุมที่ให้คำปรึกษามาหลายคนอยู่เหมือนกัน เรื่องเนี้ย
บุ๋มว่าด้วยยุคสมัยตอนนู้นเนาะ
อืม
เอ่อ ด้วยความดังของทั้งคู่ แล้วด้วยการ การตกลงกัน เราก็ไม่รู้นะว่าครอบครัวแต่ละครอบครัวตกลงยังไง แต่การที่ผู้หญิงคนหนึ่งยอมให้ผู้ชายหรือสามีของตัวเองที่จดทะเบียนด้วยซ้ำเนี่ยไปออกหน้าออกตากับอีกคนหนึ่ง เขาอาจจะเจ็บก็ได้นะคะ
อืม
เราไม่รู้หรอกว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่เขาอาจจะพูดไม่ได้ในฐานะที่เขาไม่ใช่คนดัง
อืม
แต่ในมุมของ ของคนที่เดินตามแล้วก็มองหาชีวิตของอีกคนนึง แล้วจนกระทั่งวันที่เขาจะป่วย ถึง ถึงเข้ามาดูแลแสดงว่าเขาก็คงรักมากของเขานั่นแหละ นี่ถ้ามองในมุมของ ของคนคน
ของ
ของคนแรกนะ
อ่า
อ่า ของคนแรก
อ่ะมุมพี่ปู
แต่ในมุมพี่ปูก็ต้องเจ็บมากแล้วก็ช็อกมากเช่นเดียวกัน เพราะเราใช้ชีวิตกันมา ยี่สิบเก้า ปีนี่เรียกว่าครึ่งชีวิตนะ ครึ่งชีวิตที่อยู่ด้วยกันมา ครึ่งชีวิตที่ ที่ร่วมทุกข์ร่วมสุข จะเหนื่อยแค่ไหนจะหาเงินมายังไง คุณไม่เคยเลี้ยงดูฉันไม่เป็นไร แต่ขอแค่อยู่ด้วยกัน มันก็ได้ อย่างเงี้ย ถ้า ถ้าฟีลประมาณนี้ แต่พอวันหนึ่งเรารู้ว่าเรา เราไม่ใช่คนเดียวของเขาอะ เจ็บ เจ็บ
ส่วนเรื่องหนึ่งที่ผมว่าอาจจะเป็นโชคดีหรือเปล่าไม่ใช่โชคดีหรอกคือจังหวะที่ลูกสาวคือน้องปลายก็โตแล้วด้วย
เข้าใจ
แล้วเขาอกเข้าใจคือน้องปลายเองก็คงเห็นสภาพปัจจุบัน
อืม
แล้วพอแม่โทรไปบอกว่าเจอแบบนี้แล้วในขณะที่กำลังจะเตรียมรับปริญญาด้วย
ค่ะ ค่ะ
ไอ้จากข่าวดีก็ต้องมา รองรับแม่ก่อน
อืม
และคำที่น่าจะชื่นใจที่สุดในวาระก็คือ ยังไงหนูอยู่ข้างแม่นะ
อืม
อันนี้น่าจะสุดท้ายแล้วคุณแม่กับลูกสาวก็ต้องจับมือกันไปให้แน่น
ก็ถือว่าน้องปลายโตมาก
ใช่
นะคะ โตมากแล้วก็มีความเข้า เข้าใจว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ เอ่อ ก็ต้องอยู่เคียงข้างกันจับมือให้กำลังใจกันไป
เส้นทางชีวิตรักของพี่ปูกับอาเด๋อนะฮะก็ฝ่าฟันอุปสรรคเรื่องคำครหาไม่น้อยนะกรณีเรื่องราวอาเด๋อเคยมีภรรยาเลิกลาไปปี
อืม
สองพันห้าร้ สามสิบหก ตอนนั้นข่าวมันเป็นอย่างนั้นนะนะ
ค่ะ
ก็มีลูกด้วยกันก็คือหนึ่งในนั้นก็คือเปิ้ลณภัทรถ้าตามรายงานเนี่ยบอกว่าน้องเปิ้ลก็มีพี่พี่ชายอีกคนหนึ่งนะ
ค่ะ อืม
นะก็ปัจจุบันก็น้องเปิ้ลก็ดูแลอาเด๋ออยู่นอกจากนั้นเนี่ยอาเด๋อก็แต่งงานใช้ชีวิตเป็นสามีกับคุณปูกนกวรรณบุรานนท์เมื่อปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยสี่สิบ ตอนนั้นเนี่ยถ้าบทสมทบเนี่ยพี่ปูดังมากต้องมีในละครเกือบทุกเรื่องอ่ะ
โอ้ มีทุก แทบทุกเรื่อง เป็นตัวแย่งซีน เป็นคนใช้ตัวจี๊ดนะคุณผู้ชม
อืม
แล้วก็เป็นนักแสดงละครเวทีที่เก่งกาจมาก ทุกคนรู้จักผลงานที่ โอ้โห ดังมากเลยค่ะ สามคนอลเวงนะคะ เล่นกับพี่ก้องปิยะ พี่ท็อปดารณีนุช พี่ผัดไทยใจดี พี่ปุ้ยพอูนเนาะ แล้วก็คุณแจงวราพันธ์นะคะก็โด่งดังกวนเดียวกันเลย
กวนเดียวกันกวนเดียวกัน พอมีข่าวพี่ปูคบกับอาเด๋อตอนนั้นความรักก็ถูกมองว่าแหมจะเป็นไปได้เหรอ
อืม
นะเป็นไปไม่ได้หรอกรักกันจะยืดยาวแค่ไหนสุดท้ายพี่ปูตัดสินใจแต่งงานกับเด๋อดอกสะเดาตลกรุ่นพี่อายุห่างกันถึงสิบห้าปีปูเด๋อเป็นคู่รักทำมาหากินด้วยกันฮะทำธุรกิจโรงงานลูกชิ้นออกร้านขายของตามงานต่างๆด้วยกันมีลูกสาวหนึ่งคนก็คือน้องปลายตอนนี้เรียนต่ออยู่ที่ต่างประเทศที่ผ่านมาภาพของปูเด๋อรักกันดีไม่มีข่าวหวือหวาแต่ก็จะได้เห็นพี่ปูโพสต์ภาพและโมเมนต์น่ารักเอาจริงๆก่อนที่อาเด๋อจะป่วยเนี่ยใน TikTok เนี่ย
มีภาพน่ารักมีคลิป
เออเขาจะมีคลิปน่ารักกันตลอดลงโซเชียลเสมอนะครับ
ค่ะ
แล้วที่สุดแล้วพอป่วยอ้าวมาทราบข่าวว่ามีผู้หญิงอีกคนเป็นโรคใบที่สองก็ตัดสินใจอย่างที่บอกว่าพฤศจิกายนปีที่แล้วช็อกฮะ
อืม
พี่ปูจะไปเยี่ยมอาเด๋อคู่ชีวิตไปเจอมีอีกคนอยู่ข้างเตียงทำอะไรไม่ถูกพูดคำสุดท้ายก็คือหายเร็วๆนะ
อืม ปูไปแล้วนะ
ปูไปแล้วนะ
อืม
ผมว่าน้ำตา
คงแบบ อื้อฮือ
ท่วมอ่ะ
คือ คือ คือถ้ารู้โดยที่ไม่ได้มีผู้หญิงคนนั้นนั่งตรงนั้น ก็คงจะอีกฟีลหนึ่งแต่พอเห็นแบบกับตาด้วยอะไรด้วย
อืม
เออ หน้า อา ใช่ คนนั้นแหละ อะไรเงี้ย
แต่มุมที่พี่บุ๋มพูดก็ก็น่าคิดว่าผู้หญิงคนที่เฝ้าอาเด๋ออยู่ข้างเตียงก็คงทุกคนมีเหตุผลหมดแหละ
อืม
ความรักก็คงมากเก็บมาตั้งยี่สิบเก้าปีวันที่ผู้ชายที่เขารักป่วยเขาก็เดินมาหา
อยากมาดูแล
อยากมาดูแลแต่ในมุมพี่ปูก็แล้วที่ผ่านมายี่สิบเก้าปีสามสิบปีมันมันคืออะไรอ่ะ
แต่ แต่เราจะเจออย่างงี้ในสังคมไทยเราเยอะนะ
เออ
แต่แบบรับรู้และไม่รับรู้นะ มี สอง แบบนะ
อ่า
อ่า บ้านใหม่เนี่ยรับรู้
อืม
กับอีกบ้านใหม่ไม่รับรู้
อืม
อย่าไปเชื่อผู้ชายที่จะบอกว่า ไอ้นี่บอกเด็ก ๆ แล้วนะ อย่าไปเชื่อผู้ชายที่บอกว่า ผมกำลังจะเลิกกับเขา
ไอ้กำลังจะเนี่ยแปลว่ายังไม่เลิก
อา ยังไม่เลิกอะ หรือผมจะไปหย่า จะจดทะเบียนสมรสแล้วจะหย่ากับเขาแล้วนะ
ขอดูใบหย่าเลย
หย่าก่อนแล้วค่อยมาคุยกัน
นี่คือสไตล์พี่บุ๋มชัดเจน
อืมไม่คบซ้อนไม่จะไม่ทำร้ายผู้หญิงเอาพูดตรงๆ
พี่บุ๋ม พี่บุ๋มเนี่ยผมก็ต้องเล่าย้อนนะคบใครเนี่ย
อืม
ที่แรกที่จะพามามักคือที่ช่องเก้าเพราะที่ช่องเก้าเนี่ยนักข่าวมันเยอะลูกสาวมันจะเมาส์หมดถ้ากล้ามาเนี่ยจะค่อนข้างผ่านไปเป็น step แรก
อืม
ถูกไหม
ก็คือ
ป้ามาเปิดตัว
ก็เออเปิดตัวให้สื่อให้กล้องออกกล้องเลยเพราะว่าถ้ามีผู้หญิงที่คบซ้อนอยู่เดี๋ยวมันติดต่อมาเอง
inbox
inbox ชัวชัวร์ใช่
หลังไมค์มา นั่นผัวฉัน
เพราะว่าเราอ่ะไม่มีเวลาที่จะไปเดินตามหาข้อมูลทั้งหมดเพราะว่าเราเป็นคนดังแต่เขาไม่ใช่อย่างนี้ถูกป่ะ
พี่เลยฝากตกมันส์บันเทิงเป็นสื่อช่วยเช็คหน่อย
เช็คเลยค่ะทั่วประเทศช่วยเช็คให้ดิฉันหน่อยค่ะง่ายสุดแล้วเร็วสุดเลยวันเดียวไม่เกินหนึ่งวัน
<laughs> เออ เนี่ย เห็นไหม